สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับ พา เอฟ ซี มา ชม เอ่อ บรรยากาศที่อู่ปลาเหลาเหมือนเดิมนะครับนี่ โอ้พี่น้องนะครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ นี่ ไปได้บังโคลนมาใหม่นะครับนี่ มาใส่เอ่อ สอง เค นะครับเนาะใส่ สอง เค ครับนี่ซื้อมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับสี่ชิ้นนี่ไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนนะ ผมให้ทายว่าเท่าไหร่เอาสี่ชิ้นของสามมิตรนะครับนี่ ให้ทายว่าเท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูของเก่ามันก่อนนะครับ สาเหตุที่ เราเปลี่ยนนะครับก็ เนื่องจากว่ามันหักครับของเก่ามันหักมันเสียทรงมันไม่สวย นะครับนี่ อยู่ปะ เฮ้ยห้องดีดิมึงหลบออกมาท้องนอกยำขึ้นเนี่ยอยู่ปะ
อยู่
กูว่าแม่นวะนี่ เอาแนวมาห้องนี้แม่นแนวมาคำอีก เทิร์นกันเลยตัวอันนี้เอาเทิร์นทางในไหมเทิร์นเทิร์นไหม
งุ้มมาเลยวะ
เออยกขึ้นไปเทิร์นเทิร์นงุ้มเทิร์นน่ะ
งุ้มไปก่อน
นี่ครับของเก่าครับพี่น้อง
โอ้ย
ติดหอดยางบักตอยครับเบิ่งว่ะเออนั่นละนี่ละ
มึงเอาไปเชียงมาใช้กูสรุปแล้วกูอยากหูนี่
ขวย
เอาอีหลี มีแต่มึงเอา
นี่ครับ สี่อันนะครับทุกคน ขายพี่น้องขายเป็นโล่ครับโล่ละแปดบาทครับพี่น้อง <laughs> ของเก่านะครับนี่ ตัดออกจนหมดนะครับ ส่วนรถก็กำลังล้างครับล้างก็จะเก็บสีนะครับเพราะว่ารถเอ่อเดิมบางเลยนะครับสองคันนี้ไม่เคยทำสีนะครับ เดิมบางนะครับนี่สีก็จะบางมากดูดูฝาท้าย คือพอสีหลุดปุ๊บมันก็เหลือเหล็กเลยครับ มันบางครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ ยางเต็มสิบเส้นนะครับยางเต็มสิบเส้นเป็นเรเดียน เรเดียนด้านหลังมิชลินปียี่สิบสองหรือยี่สิบสามนี่แหละนะครับด้านหน้าบิดโตนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลังมิชลินหน้าบิดโตนนะครับอันนี้ก็ กระบะของเสรีชัยนะครับ แกนร้อยครับกระบอกใหญ่ครับผมแกนร้อยพื้นพื้นก็ไม่ต้องห่วงครับพื้นสวยครับสองคันนี้รถพื้นพื้นไม่มียุบเลยนะครับ พื้นสวยกระสีเทียมหน้าแปดนะครับ
เนี่ยกูรู้นะ
หลังเครื่องมืออยู่ครบนะครับบกงบุกกี้แน่นนะครับกระทรวงกระซีก็ไม่มีผุไม่มีบวมนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูด้านในครับนี่ล้างยังไม่เสร็จนะครับนี่ ชัดซีสวยนะครับพื้นกระบงกระบะ ประมาณนี้ครับนี่ ไม่มียุบครับ เป็นเกียร์ฟูลเลอร์นะครับนี่ เกียร์ฟูลเลอร์หรือเกียร์อีตันนะครับนี่นะครับเป็นเกียร์ฟูลเลอร์ นี่ดูเดิมบางขนาดไหนป้ายก็ยังอยู่นะไม่เคยทำสีเลยนะครับรถชุดนี้สภาพดีมาก เอ่อ เอฟ เอ็ม สอง เค เอฟ นะครับนี่ เอฟ เอ็ม สอง เค เอฟ เป็นเกียร์ฟูลเลอร์นะครับแต่ถ้า เอฟ เอ็ม สอง เค เฉยๆนี่จะเป็นเกียร์ธรรมดา slow ยกนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ฟูลเลอร์จากเอ่อจากศูนย์ฮีโน่มาเลยนะครับ สภาพคือสภาพสมบูรณ์ สมบูรณ์มากแต่สีไม่สวยครับนี่ ดูอะไม่เคยทำสีเลยนะครับนี่ สติกเกอร์ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ สภาพดีสมบูรณ์นะครับ มันยังยังมันท่านเห็นถือขี่เขียวกูกูท่านเห็นเห็นเหล่ามันอยู่ ฮ่านี่ นี่ครับเครื่องก็ เครื่องเดิมเลยนะครับสองร้อยหกสิบแรงนะครับนี่กำลัง กำลังล้างนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะล้างออกให้เลี่ยมเลยนะอุปกรณ์อยู่ครบเลย เอฟ ซี ดู รถเขาจะดูแลดีขนาดไหนหม้อน้ำหม้อนงหม้อน้ำชุดพวง power อะไรเดิมๆสวยมากครับสีคือที่จริงผมก็ชอบเดิมๆงี้นะแต่ว่ามันมีคราบยางมะตอยเห็นไหมนี่ นี่คราบยางมะตอยเดี๋ยวจะล้างออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าผมเนี่ยชอบเดิมๆอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าลูกค้าส่วนมากจะชอบสีสวยนะครับ ดูชุดถังลมนี่ ป้ายก็ยังอยู่นะครับ อืม ดูดูรถต้องดูให้เป็นนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับตัวจงตัวจามหม้อลมเบรกเดิมนะครับแบตตรงตอรี่ใช้ได้นะครับช่วงล่างนี่สวยเลยนะครับ เอ่อน่าจะคันนี้น่าจะเปลี่ยนเพาบุกี้มาใหม่ด้วยเห็นไหม เนี่ยสวยครับ น็อตพอโคงพอข้างอยู่ครบนะครับกระบะไม่มีผุนะครับแต่ว่าสีไม่สวยแค่นั้นเองนะครับนี่ดูกระบะมองงี้เก่ามากครับ แต่เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ดูครับสีสวย แน่นอนนะครับคันนี้นี่ หัวไม่มีผุครับกันความลงความร้อนอยู่ครบนะครับ ประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้ สอง เค เอฟ นะครับหัวเดิมบางเลย แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงมี นะครับเปิดไว้ที่บ้านนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพามาดูคันนี้บ้างคันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ เอ่อจะเป็นดำสามมิตรนะครับดำสามมิตรเป็นตัวเอ่อสองไม้นะครับดำสามมิตร เครื่องดีคัสซีสวยเหมือนกันนะครับแต่คันนี้ก็ล้างล้างเสร็จแล้วเหลือจะเก็บสีนะครับนี่เครื่อง แห้งๆเลยครับเดิมจ๋าหมาเห่าห้องๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ เค สิบสาม ดี สองร้อยหกสิบแรงนะครับ หม้อน้ำอะไรอยู่ครบนะครับนี่ชุดนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับ เดิมจ๋าเหมือนเดิมนะครับ ก็ สภาพดีแหละทุกคน สภาพดีมากครับยางดูอะยางเต็มเลยครับ ดอกหนาๆนะครับบิดโตนนะครับยางหน้าบิดโตนยางหลังมิชลินนะครับนี่ ชุดถังทิฟฟี่สวยๆตัวจาม หม้อลมเบรกเดิมนะครับนี่ เพจยังอยู่นะครับนี่เห็นแต่สนิมสนิมอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ผุนะทุกคนนะแค่สีมันบางนะครับนี่แค่สีมันบางเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ผุนะครับถ้ามองดูในเอ่อในวิดีโอหรือในรูปอาจจะมองขี้เหร่นะแต่ว่า มาดูตัวจริงแล้วสวยครับดูคัสซีข้างในเขาไม่มีบวมครับเนี่ย ไม่มีบวมนะครับคัสซีสวยตลอดเส้นนะครับผมนี่ไม่มีผุเลยนะครับ พื้นกระบงกระบะสวยนะครับฝาข้างสามมิตรเดิมๆของเขาเลย นะครับกระบอกใหญ่นะครับนะ เอาให้ดูว่าพื้นสวยแค่ไหนนี่ครับ เนี่ยพื้นก็ประมาณนี้ครับไม่มียุบครับทุกคนนี่ เดี๋ยวจะหาว่าคุยครับนะครับ เปลี่ยนบังโคลนใหม่นะครับนะเห็นไหมบังโคลนผมแกะออกแล้วครับมันก็จะมองดูไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวใส่บังโคลนไปก็จะสวยเหมือนเดิมนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ เดิมบางเลยกำลังล้างเก็บงานนะครับ ตรงไหนไม่สวยเราตัดทำใหม่ให้หมดนะครับนี่ ประมาณนี้ครับใครสนใจนะครับก็เบอร์เดิมนะทุกคนนะใครสนใจเบอร์เดิมศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองราคาก็หกสิบกว่านะครับผมใครสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามาจะเอาตามสภาพเก็บงานหรือ ตกแต่งตรงไหนจัดทรงแบบไหนบังฟงบังฝุ่นหรือจะเอาแบบ ไหนได้หมดนะครับนี่หัว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับภายใน ภายในสวยๆเลยครับไม่มีผุนะครับกันชนชายล่างมีนะครับผมถอดเพราะผมจะเปลี่ยนใหม่มันมันงอนะครับนี่ แอร์เย็นอันนี้นะครับ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม สอง เค แท้นะครับคัสซีเขาจะใหญ่มากครับดู ใหญ่สุดหัวเลยนะครับนี่ เพจเดิมก็ยังอยู่นะครับเห็นไหม นี่ รถเดิมแค่ไหนครับ เดิมบางเลยแหละนะครับหายากครับสภาพนี้ อุปกรณ์นี่บังคงบังโคลนอยู่ครบกรองอากาศเดิมถังน้ำมันเดิมนะครับ กรองโซล่าดักน้ำเดิมนะครับ ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะครับรถสภาพนี้ดูคัสซีด้านในครับนี่ อันนี้ล้างแล้วนะครับ นี่ ไม่มีผุครับนี่ รีวิวให้ดูงี้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับเกียร์ฟูลเลอร์นะครับ เกียร์ฟูลเลอร์เหมือนกันนะทุกคนนะ เป็นเกียร์ฟูลเลอร์แท้โรงงานมาเลยนะครับ ชุดดงชุดดำสวยนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีผุไม่มีแตกครับ สภาพดีเลยแหละนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับใครสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามานะครับเบอร์ก็ เบอร์เดิมนั่นแหละศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเจ้าซูโม่นะครับสองสองเจ็ดนะครับ สองสองเจ็ดแท้เครื่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย สองเพลาสโลยกนะครับคันนี้รีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็ ตอนนี้ติดจองนะครับ ลูกค้าจองไว้แล้วก็สั่งทำแอร์นะครับ ใส่คอมแอร์ใหม่เลยครับนี่ ใส่คอมแอร์ใส่ไดเออร์นะครับ ล้างระบบใหม่แผงใหม่นะครับ นี่ก็ สภาพประมาณนี้ครับ สวยงามครับเครื่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับสองร้อยยี่สิบแรง เอฟ เอ็ม สองสองเจ็ดแท้นะครับนี่คานหน้า แซด เอ็ม นะครับคานหน้าเอ่อตัว เอส เจ็ดร้อยนะครับ ตัวเดียวกันนะครับนี่หัว อะไรก็สภาพดีนะครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้นะครับแต่ว่า ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าไม่จบก็ ทักทายกันเข้ามานะครับใครที่สนใจ หรือชอบรุ่นไหนแบบไหนนะครับ ลอง โทรมาคุยกันนะครับรับทุกเงื่อนไขนะครับทุกคน รับทุกเงื่อนไขอู่ปลาเหลาจัดให้หมดนะครับจบที่เดียว นะครับนี่ เดี๋ยวจะล้างเก็บหล่อให้ครับถ้ามองงี้มันก็เหมือนรถเก่าแหละครับเพราะว่าสีมันไม่สวย แต่ถ้าใครดูรถเป็นเขาก็จะดูที่ความบางเดิมบางนะครับนี่ เพจยังอยู่นะครับก็คือรถไม่เคยทำสี นะครับแล้ว รถค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์นะครับไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ ไม่ได้แกะอะไรเลยนี่สวยนะครับรถ ประมาณนี้ครับ อ้าวโอเคครับหอมปากหอมคอพี่น้อง นะครับนะนี่นู่นบางโคนเขาจัดมาแล้วนะครับให้ทายราคานะครับสี่ใบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ